สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ Lenovo นะครับได้เปิดตัวโน้ตบุ๊ก gaming นะครับตัวใหม่นะครับเป็น Intel Gen 12 นะครับเพื่อนๆ การ์ดจอ RTX 3060 นะต้องบอกว่า แรงทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ราคานะครับ ราคาตอนนี้กระโดดไปอยู่ที่ประมาณ 57,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวที่เพื่อนๆเห็นครับเป็นตัวเก่านะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กเอามาใช้นะครับ ในราคาที่ไม่แพงมาก แต่ก็ยัง มีความแรงในตัวพอสมควรนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยละกันนะที่ผมเคยแกะกล่องไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ในการใช้งานนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 ถึง 35,000 บาทนะครับ แล้วแต่ ช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นที่เพื่อนๆ จะหาได้นะครับ ราคามือสองนะครับ ผมเห็นอยู่ที่ประมาณ 27,000 ถึง 28,000 บาทนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครที่ ดูว่า Lenovo ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เป็น Intel Gen 12 นะครับ การ์ดจอ RTX 3060 คือการ์ดจอตัวเดียวกันนะครับ ราคา 57,000 บาทนะครับ ก็ ใครที่มองว่าราคามันแรงไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ประหยัดได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงอะไรเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่หนีกันนะครับ แต่แน่นอนครับตัวใหม่ก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ทั้งเป็น Intel นะครับ Gen 12 แล้วก็เป็น RAM DDR5 ด้วยนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามา ดู ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ใช้แล้วกันนะ ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะครับ จะพูดถึงว่าเครื่องตัวนี้มันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งการพกพาแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสีย หลังจากที่ผมได้ใช้มานะครับ โอเคฮะ อันดับแรกเลยเราพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่หน้าตาเรียบๆที่สุดแล้วนะครับ สีของมันที่เพื่อนๆเห็นมันอาจจะสะท้อนไฟนะครับทำให้ดูเป็นสีแบบ สีเทาๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือสีเทานะครับ แต่ ในวิดีโอมันอาจจะ เห็นเป็นสีสว่างนะครับ จริงๆสีมันใกล้เคียงกับเมาส์ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่มันอยู่ในจังหวะที่ไฟลงมาพอดีนะครับ สีใกล้เคียงกับเมาส์ครับ แต่เมาส์ก็จะเข้มกว่านะครับ ผมก็เลยมาเทียบให้ดู สีใกล้เคียงกับอะแดปเตอร์ครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีหน้าตาเรียบร้อยมากนะครับ ใครที่แบบ ไม่ชอบหน้าตา gaming หรือว่าชอบหน้าตาที่เป็นทางการดูเป็นโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะตัวใหม่มาเนี่ยหน้าตาเป็น gaming มากนะครับ เป็น Legion หรือว่าจะเป็นตัว IdeaPad ก็ตามนะครับ ตัวใหม่จะเป็นแบบรู้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาเรียบร้อยมากนะครับ ขนาดครับจะอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วกว่าๆนะครับ หรือ 16 นิ้วนะเพื่อนๆ ก็เป็นคีย์บอร์ดเป็น2 layout นะครับ มี numpad มาให้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าใหญ่ ใหญ่นะครับ ใครที่จะพกไปพกมาเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับเพื่อนๆ เพราะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ 2.2 กิโลนะครับ แต่ body เขาใหญ่นะครับ body เขาใหญ่ ข้อเสียก็คือการพกพามันจะยากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชินกับโน้ตบุ๊กไซส์นี้อยู่แล้วนะครับ พกไซส์นี้มาหลายรุ่นแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมใช้ MacBook มานะครับ MacBook Air MacBook Pro มานะครับ ต้องมาเจอตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้พกลำบากนะครับ โน้ตบุ๊กที่มี numpad นะครับ ส่วนใหญ่จะพกลำบากอยู่แล้วนะ แต่ถ้า เพื่อนๆที่แบบพกอยู่แล้วก็จะไม่ลำบากนะครับ ใครที่ใช้ไซส์นี้เป็นปกติเขาก็จะชินนะครับ โอเคฮะ เรื่องไซส์ก็ประมาณนี้ครับ เรื่องรูปร่างหน้าตานะครับ ภายนอกก็ต้องบอกเป็นโน้ตบุ๊กทำงานเลยนะ ดูไม่ออกว่าเป็นโน้ตบุ๊กเล่นเกมเลยนะครับ แต่สเปคเนี่ย เป็นอยู่ในซีรีส์เป็น gaming นะครับ เป็น gaming ที่หน้าตาเรียบร้อยที่สุดนะ นี่ก็คือข้อดีของมันนะ คือแบบ อยากเล่นเกมแต่ไม่อยากให้ใครรู้นะครับ ก็โฉมเนี่ยผมว่าจริงๆมันโอเคมากเลยนะครับ รูปร่างหน้าตานะ ผมเห็นโฉมใหม่แล้วนะครับ ผมก็เลยแบบตัดสินใจซื้อโฉมเก่าไปเลยนะครับเพื่อนๆอะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้หนักประมาณ 450 กรัมนะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.8 กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆ 2.8 กิโลกรัมยังไม่รวมกระเป๋านะครับ ก็ ลองไปชั่งดูนะครับว่าเพื่อนๆไหวหรือเปล่านะครับ การที่เราจะเอาแต่โน้ตบุ๊กไปนะครับ และไม่ใช้อะแดปเตอร์หรือเอาอะแดปเตอร์ไว้ที่บ้านนะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ MacBook มาก่อนนะ ต้องบอกว่าตัวนี้ เขาโฆษณาไว้ว่าประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมลองดูแล้วนะครับ ไม่ถึงนะครับ ต่อให้ผมเปิด YouTube ตลอดนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานที่เรียกได้ว่าประหยัดแบตที่สุดแล้วนะ ตัวนี้เขาเปิดวิดีโอได้นานครับ อยู่ที่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ผมลองหลายรอบมากนะครับ ตั้งแต่แบต 100% จนถึง 0 เลยนะ จนแบบมันดับไปเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้เปิดแสงกลางๆนะครับ แล้วก็เปิดเสียงกลางๆด้วยนะครับ อยู่ได้ประมาณ 7 ชั่วโมง ก็คือผมเอาดูคลิปติวนั่นแหละทั้งวันนะครับ ได้ 7 ชั่วโมงนะครับ ถ้าคนไหนที่เล่นเกมนะครับ จะพกไปเล่นเกมแล้วไม่เอา อะแดปเตอร์ไปด้วยนะ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องเสียบอะแดปเตอร์ถึงจะ ดึงประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เสียบอะแดปเตอร์นะ คอมมันจะทำงานเป็นแบบ โหมดทำงานนะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่รู้กันมันจะมี 3 โหมดนะเพื่อนๆ โหมดเงียบ โหมด balance แล้วก็โหมด powerful นะครับ มันจะอยู่แค่โหมดเงียบกับโหมด balance เท่านั้นนะ ถ้าไม่เสียบอะแดปเตอร์นะครับ คือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ใช้การ์ดจอเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ อาจจะเล่นได้แต่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะเล่นได้ประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วแบตก็จะหมดเลยนะครับอยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียวนะ แต่ผมแนะนำให้เสียบอะแดปเตอร์เล่นนะครับเพราะว่ามันจะแรงมากนะครับเสียบกับไม่เสียบต่างกันชัดเจนนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ตัวนี้นะครับเพราะว่า CPU เขาเป็น Ryzen 5 นะครับ ค่อนข้างกินไฟนะเป็นรหัสที่กินไฟเลยนะครับกินไฟก็ข้อดีของมันก็คือมันแรงนะครับเพื่อนๆแรงพอๆกับ PC เลยนะครับ CPU รหัสตัวนี้นะครับ เปิดมาครับเพื่อนๆเรา ดูที่ Ryzen 5 นะครับตัวนี้เป็น Ryzen 5 Gen 5 นะครับ Ryzen 5 RTX 3060 นะครับ RAM 16 GB นะครับ Hard Disk อยู่ที่ 512 GB นะครับเป็น SSD นะค่อนข้างไวนะครับ Hard Disk ไวมากนะครับ ไวกว่า SSD ของคอมพิวเตอร์ PC แน่นอนนะครับแล้วก็ ตัวนี้ไวประมาณ M.2 ของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ M.2 ที่ได้มาเป็นชิปของ Samsung ด้วยนะครับเป็นของ Samsung นะครับอย่างที่รู้กันว่า M.2 ของ Samsung เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็แรมต่างๆก็เป็นของ Samsung ด้วยนะเพื่อนๆโอเคฮะ พูดถึงประสิทธิภาพเนี่ยผมบอกได้เลยว่า แรงนะครับแรงใช้งานเหลือเฟือนะครับตัดต่อวิดีโอนะครับ 4K ตัดได้นะครับตัดได้ แล้วก็ Full HD นี่คือสบายยังไงก็รอดนะครับตัวนี้ผมมองได้ว่าทำงานเนี่ย เหลือเฟือนะครับเว้นแต่เพื่อนๆไม่ได้แบบ 4K หลาย layer อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นไปตามเท่าที่ Ryzen จะทำได้นะครับ Ryzen 5 Gen 5 มันจะทำได้นะครับจริงๆแล้ว มันพอๆกับ Ryzen 7 เลยนะเพื่อนๆแค่เวลา render เนี่ยมัน จะนานกว่าแค่นั้นนะครับแต่ตอนทำงานเนี่ย ไหลลื่นปกติเลยนะครับไหลลื่นปกติ เล่นเกม stream เกมนะครับ ผมแนะนำให้เป็น Ryzen 7 ดีกว่านะครับ stream เกมได้แต่ถ้าเพื่อนๆจะ stream แบบ very high อะไรเงี้ยผมว่ายังไงมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะ PC มันก็ยังจะไม่ค่อยจะรอดนะครับถ้า stream แบบ 4K อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้มันจะต้องมีการ์ด มา stream นะครับการ์ด capture card มาช่วยนะครับถ้าเครื่อง pure ๆเนี่ยผมคิดว่ามัน stream ได้แค่ medium นะครับเพื่อนๆโอเคฮะต่อไปก็เป็นพวกหน้าจอแล้วกันนะครับคนที่แบบใช้ Mac หรือว่าใช้ เกี่ยวกับจอภาพนะครับเรามาพูดถึงจอภาพจอภาพตัวนี้เป็น IPS ครับเพื่อนๆ IPS ความสว่างอยู่ที่300 นิตนะครับ แล้วก็จะ มีความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับ หรือ Full HD นะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าพอเพียงนะครับ เป็น IPS ที่ไม่ได้แย่เลยนะผมเท่าที่ผมใช้งานดูนะครับ เป็น RGB 100% ด้วยนะครับตัวนี้ แต่ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็สู้จอ Mac ไม่ได้นะเพื่อนๆ สู้จอ Mac ไม่ได้แน่นอนนะครับ จอ Mac จะเป็น LED นะ แล้วก็ 2K นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Full HD IPS แต่เขาจะเด่นที่ 165 เฮิร์ตซ์นะครับ เล่นเกมคือบอกว่าลื่นจริงๆนะครับ ใครที่แบบเล่น PC มาก่อนนะครับ แล้วต่อจอ ด้านนอกเป็นจอแบบ 60 เฮิร์ตซ์นะ เพื่อนๆ มาเล่นตัวนี้เพื่อนๆ จะรู้สึกว่ามันลื่นนะครับ มันลื่นทั้งภาพ แล้วก็สเปคด้วยนะครับ มันให้ feeling ที่ดีกว่าจอ 60 เฮิร์ตซ์ตามร้านเกมชั่วโมงละ 20-30 แน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยนะ เพราะว่าจอของโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้เขาแข่งกันที่เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น sRGB ที่ 100% ด้วยนะครับ ก็คือใช้แต่งภาพได้นะครับ แต่ก็ยังไม่เท่า Mac นะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ไม่ได้เล่น MacBook ไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นต้องเป็นจอ Mac เท่านั้น จอ Dell เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าสบายหายห่วงนะครับ 300 nit สว่างไหมนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่ใช้ MacBook Air นะครับ ตัวล่าสุดเนี่ย ไม่ใช่ตัวที่เพิ่งออกมาวันนี้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ตัว M2 นะครับ ตัวล่าสุดเนี่ย MacBook Air จะอยู่ที่ 400 nit นะครับ ก็สว่างน้อยกว่านิดนึงนะครับ MacBook Pro อยู่ที่ 500 nit นะครับ ก็ ต่อจอตัวนี้ก็จะแสงก็จะสว่างไม่เท่านะครับ สว่างไม่เท่าแต่ถือว่าพอเพียงครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในออฟฟิศนะทำงานนะครับ ผมบอกได้เลยว่าพอเพียงนะครับ เปิดความสว่างสุดนะ พอเพียงแน่นอนครับ อันนี้ก็ความสว่างระดับครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมติดความสว่างของจอครับ ผมจะเปิดเยอะตลอดนะ เปิดสุดตลอดเลยนะครับ แต่ต้องอยู่ที่มุมมองของการนั่งด้วยนะ อย่างตรงเนี้ยมุมมองมัน กดลงไปนะครับ มุมมองมันก็จะดูมืดนิดนึงฮะ แต่ถ้ามองตรงๆเนี่ย ก็สว่างนะครับ เรื่องความละเอียดหน้าจอ 1080p ครับ ก็ตามนั้นครับ มันไม่ได้สวยเหมือนแบบ ตัวที่เป็น 2K อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์นะเพื่อนๆ มันจะสว่างได้กว่านี้อีกนะครับ ก็อีก step หนึ่งนะ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันได้ประมาณไหน เดี๋ยวเพื่อนๆดูแสงหน้าจอนะครับ นี่ครับ มันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ นิดเดียวจริงๆนะ ที่มันได้มานะครับ กด Best Performance นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะอีกนิดเดียวจริงๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สุดแล้ว Night Mode ก็มีนะเพื่อนๆเรามาพูดถึงการใช้งานนะ Night Mode คือใครที่แบบใช้โน้ตบุ๊ก ของแบบ รุ่นเก่าๆมานะครับ หรือว่าใช้แบบพวก PC มาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะ บางตัวอาจจะไม่มีโหมดนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นใน Mac เขาก็จะเรียกว่า Two Tone นะครับเพื่อนๆ ก็คือมันจะถนอมสายตาเรานะครับ ตัวนี้เราก็กดคลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็ ไปกดตรงนี้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าแสงมันจะเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีฟ้า จ้าเลยนะครับ แบบ แยงตาเลยนะ ถ้าเพื่อนๆแบบไปกดนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเริ่มดิมมาเป็นสีส้มนะครับ นิดนึงนะ แต่ถ้าใครแบบชอบมากๆก็ปรับได้นะครับ เนี่ยมันก็จะส้มไปอีก ในจอโทรศัพท์อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ผมจะปรับให้เวอร์เลยนะ เนี่ยมันจะส้มได้อย่างนี้เลยนะ แต่คงไม่มีใครใช้ครับ อย่างนี้มันดูจอสีแดงไปครับ เราก็ปรับมาเท่าที่เราชอบนะครับ ปรับได้ ก็เหมือน two tone นะครับ แต่อันนี้จะเป็นฟ้าเลย เนี่ยฟ้าแบบแสบตาเลยนะครับ ถ้าใครแบบชอบอ่านหนังสือก็ปรับไปฮะ two tone ตั้งเวลาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ลักษณะหน้าจอนะ ส่วนลำโพงครับ ผมบอกได้เลยว่า มันยังห่างไกลกับ มันไม่ใช่จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ลำโพงก็คือ ดังนะครับ แต่เสียงไม่ดีนะครับ ลำโพงดังแต่เสียงไม่ดีนะ ดังดังเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะเพื่อนๆ ไม่ได้อู้อี้นะครับ ดังกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ คือดังนะครับ แต่เสียงไม่ดีนะครับ เสียงยังห่างไกล iPad ยังห่างไกล MacBook พอสมควรนะครับ เรื่องการเล่นเกมครับ ก็เล่นเกมได้ ประมาณ Very High เกือบทุกเกมนะครับ เพื่อนๆ Very High เกือบทุกเกมเลยนะครับ ยิ่งตัวนี้เป็นจอ 1080p นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้มันจะมี 1080 กับ 2K นะ ถ้าเพื่อนๆ เลือก 1080 เนี่ยเกมจะได้ Very High หมดเลยนะครับ ถ้าเลือกจอ 2K นะครับ เพื่อนๆจะเล่นได้แค่ Medium นะครับ ในสเปค Ryzen 5 หรือ 7 นะครับ ในสเปค RTX 3060 นะครับ มันจะดันพวกเฟรม Very High ของเกมได้ประมาณเกิน 60 ทุกอันนะครับ บางเกมก็ไป100กว่าก็มีนะครับ ก็ถือว่าแรงพอตัวนะครับ ส่วนการใช้งานเวลาเล่นเกมนะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์ตลอดนะครับ แบบนี้แล้วก็หาที่รองครับให้โน้ตบุ๊กมันสูงขึ้นนะ มันก็จะทำให้ เครื่องเนี่ยมัน เย็นขึ้นนะครับ ความร้อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 80 นะครับ เวลาเล่นเกมนะ ก็ คนที่เล่นเกมบนโน้ตบุ๊กก็รู้อยู่แล้วว่า 80 เนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ 80 90 นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเล่นกลางแดดผมไม่แนะนำนะ ผมว่า PC ถ้ากลางแดด PC ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับ โน้ตบุ๊กนี่ มันไม่ใช่แบบสถานที่ที่จะไปเล่นเกมนะครับ ภาพเราก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะมันไม่เอื้ออำนวยผมว่ามันควรจะเล่นในบ้านในห้องแอร์หรือว่าในหน้าพัดลมนะครับ จะประมาณนั้นมากกว่านะครับ โอเคครับ ลักษณะการใช้งานประสบการณ์ของผมที่ใช้งานก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้ว ก็จะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ